ตั้งใจเรียนนะลูกเป็นเด็กดีนะ แม่กลับบ้านก่อน
ฮัลโหล ตัวเองอยู่ไหนอ่ะ เขามาถึงแล้วนะ
ฟ้ารอนานไหม
ไม่นาน ฟ้า แม่จะมานัดฟ้าอะไรกันนักหนา ฟ้าโตแล้วนะ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะลูก
มีอะไรหมดมา จะไปทำกันบ้าน
ฟ้าแม่ขอถามหน่อยนะ เรื่องที่ฟ้าเดินจับมือถือแขนกับผู้ชายแล้วอยู่กัน2 ต่อ 2อ่ะ มันจริงไหม ฟ้าบอกแม่ได้ไหมลูก แม่อะผ่านอะไรมาเยอะนะลูก เรื่องแบบนี้แม่ก็ผ่านมาแล้ว แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแก แม่อยากให้แกได้รู้ กว่าแกจะโตมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เรื่องแบบนี้ฉันเคยบอกแกหลายรอบแล้ว
บ่นเสร็จแล้วใช่ปะ ไปละ เบื่อโว้ย อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วไง เมื่อไหร่เพลงจะมาเนี่ย
ฟ้าทำไมทำหน้าเบื่อโลกจัง
ถ้าหนีได้ก็อยากหนีออกไปอยู่บนดาวอังคารอะ
ไม่เป็นไรจริงปะเนี่ย
ก็เปล่า เพลง พอดีฟ้ามีอะไรจะถามอะ
เป็นแฟนกันเรามีอะไรก็ถามกันสิ
ฟ้ารักเพลงนะ แล้วเพลงรักฟ้าป่ะ
รักดี แต่ถ้าฟ้าอยากให้เรารักมากกว่านี้นะฟ้าต้องยอมเรานะ
มันก็เหมือนแม่มันนั่นแหละ แม่เป็นไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละ
หนูฟ้ามีอะไรอ่ะ
ฮัลโหล ตัวเอง เขามีอะไรจะบอกอะ ถ้าเขาท้องตัวเองจะทิ้งเขาปะ
รับผิดชอบดิ ยังไงก็ลูกเรานะ จะเลิกกับมันยังไงดีวะเนี่ย ว่าก็ป้องกันแล้วนะ
ฟ้าเป็นอะไรลูก
หากหมดรักก็จากไปปล่อยไว้ยิ่งปวดใจถ้าทั้งใจ มี
น้องฟ้าใช่ไหมลูกหมอเขาแสดงความยินดีนั่นนะลูก หนูไม่ได้ท้องจ้ะ
จริงเหรอคะหมอ
จะขับ
จับโทรศัพท์ด้วยก็ได้นะ โอเคจับแบบ ปุ๊บวางปุ๊บ กูจะทำกับมันยังไงดีวะเนี่ย
ใช่ใส่อารมณ์พี่ก็โยนทิ้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
กูจะทำเฮ้ยอะไรนะ
แล้วมึงมาแล้วมึงกลุ่มไหนกลุ่มเดือนแล้วมึงมาใหม่
กูจะเลิก
เยอะหมดเลยอ่ะกูไม่มีเพื่อน
จะเลิกกับมันเองวะเนี่ยกูว่ากูก็ป้องกันนะ แบบกำกันได้นะกำได้นะ
พี่เชนีเป็นเรื่อง
เอาพี่เกมมา
มันรับน้ำหนักไม่ได้เอาสายเกี่ยวไว้หน่อย เดี๋ยวคนร่วงลง
ตาลอย่าลืมว่าพี่ต้องขยับเข้าไปใกล้
1 2 3
สูง
มันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่เราไปอยู่ฝั่งโน้นได้ไหม
หยุดแล้วบอกว่าฟ้าก่อนแล้วก็ค่อยเดินไปจับมือ
ลืมพูดใช่ไหมเมื่อกี้หยุดฟ้าแล้วค่อยเดินไปจับ
ๆโอเคไหม
โอเคตรงนี้เลย3 2 1 action ฟ้า
ถึงจับมือเลยวะ
เอาไม่จะมา ลืมมี กระจกอยู่
เดี๋ยวพัดให้
ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวเพื่อความสมจริงก็ทำได้ นี่แล้วจริงไหม
ที่ผมเป็นอะไรอ่ะ ที่ผมเป็นอะไร
พี่ผมแบบอาการหนักไม่พี่ผมเดินไปแบบนี้เลย เอาตรงต่ำกว่านี้พี่ต่ำกว่านี้
หนึ่ง action เอาเดี๋ยวก่อนผิด มาอีกแล้ว หนึ่งสองสาม
ตั้งใจ
โอเค
ฟ้าเป็นอะไรลูก
แม่หนูน่าจะเชื่อคำพูดของแม่แล้ว